ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ 2-3 วันที่เราได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันรู้สึกขอบคุณพระเจ้ารักลูกๆทุกคนค่ะที่ <laughs> ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ก็จะ ไม่ใช่เทศนะคะจะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าที่ว่า คริสเตียนที่โบสถ์นี้มีเป้าหมายของท่านสบของเราว่าคริสตจักรมีเป้าหมาย ในการสร้างสาวก ประการที่หนึ่งค่ะประการที่สอง คือสร้างกลุ่มเซลล์ ประการที่สามสร้างคริสตจักรค่ะวันนี้ก็จะพูดถึงการเจริญเติบโตของคริสตจักรจะเจริญเติบโตได้ยังไงก็ไม่ใช่นักเทศค่ะ <laughs> แม่ก็เป็นแม่ค่ะขอทำผิดพลั้งก็ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะขอเราร่วมใจอธิษฐานนะคะโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์สำหรับ วันนี้ที่จะแบ่งปันพระคำของพระองค์เจ้ากับลูกๆทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะ ขอขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมพระคำทุกคำที่ ลูกจะกล่าวพระบิดาเจ้าข้าขอให้พระคำนี้เป็นประโยชน์ในการฟังการประพฤติพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้าทุกสิ่งทุกอย่างมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ค่ะ
แม่โทษครับเดี๋ยวหนีบไมค์ให้
ค่ะ ดีค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะ แม่ก็จะพูดถึงการเฝ้าเดี่ยวค่ะ ในพระคัมภีร์ถามว่าทำไมต้องเฝ้าเดี่ยว สาวก การติดสนิทกับพระเจ้าตอนเช้าต้องเฝ้าเดี่ยวค่ะเฝ้าเดี่ยวเพื่อเราจะขอกำลังจากพระเจ้าชีวิตของแม่เนี่ย30 กว่าปีมาเนี่ย ประมาณ35 ปีแม่เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันไม่เคยขาดนอกจากแม่จะ ไปต่างจังหวัด ถ้าแม่อยู่ในกรุงเทพแม่ต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ประการแรกที่ชีวิตของเราที่จะอยู่ในโลกนี้ ต้องอธิษฐานเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นส่วนตัวก่อน ในคริสตจักรเราการสร้างสาวกสมัยเพื่อพระเยซูคืนพระชนขึ้นมา ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ก็สร้างสาวก ออกไปสร้างสาวก พระองค์สร้างสาวกมา12 คน พระองค์ก็ สอน พระองค์ทำงาน สาวกดู พระองค์ทำสาวกดูพระองค์ทำสาวกช่วย หนักเข้าสาวกทำพระเยซูดู แต่พระเยซูไม่ช่วยแต่พระเยซูก่อนจะเสด็จอยู่สู่สวรรค์ว่าเป็นเรื่องใหญ่ ของการออกไปทำออกไปประกาศไปนำคนมาเชื่อพระเจ้า พระเยซูเป็นแบบอย่างที่เราควรจะทำโบสถ์ทุกโบสถ์ ในประเทศไทยถ้าไม่ออกไปประกาศไม่ออกไปนำคนโบสถ์จะไม่โตเลย พระเยซูก็สอนเราบอกว่า ให้ออกไปนำคน และสมัยเมื่อพระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไปหาพระบิดาพระองค์ก็สอนคนจนสาวกเก่งพระเยซูว่าใช้ได้แล้ว พระเยซูก็ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เดี๋ยวนี้ ก็ยังทำกันอยู่ทุกโบสถ์ก็ยังสร้างออกไปสร้างสาวกแต่แม่จะขอบอกลูกๆทุกคนในงานประจำของเราควรจะตื่นพระเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวขอพลังจากพระเจ้าทำไมต้องเข้าพระเจ้าบางคนถามว่าทำไมต้องเฝ้าเดี่ยว บางคนยังเข้าพระเป็นเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นส่วนตัวไม่เป็นแต่ว่า ฝึกในการตั้งเวลาไว้ ว่าเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเวลาไหน เวลาที่เหมาะที่สุดคือเวลาตีสี่ การเฝ้าเดี่ยวของสาวกนี่ มันเหมือนทานอาหารทุกวัน ถ้าเราไม่ทาน ท้องเราก็จะหิว ถ้าเราทานแล้วเราจะอิ่มเอิบใจเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วมันเป็นภาระที่เรา มอบไว้กับพระเจ้าชีวิตของเราเราช่วยตัวเองไม่ได้เราต้องพึ่งพระเจ้าทุกๆวัน พระเจ้าเป็นเหมือนกำลังเป็นเหมือนชีวิตของเราถ้าเราขาดการเข้าเฝ้ามันไม่มีอะไรเลยมันแห้งเหี่ยวจริงๆ ว่าอยากจะเตือนลูกๆทุกคนว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยมีสามอย่างด้วยกัน การเฝ้าเดี่ยวทูลกับพระเจ้ามีอะไรร้องทูลต่อพระองค์เจ้าเป็นส่วนตัว บางครั้ง แม่ออกไปเดินมันไกลจากบ้าน ไปเฝ้าเดี่ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปเมื่อคืนวานแม่เดิน ยุงเต็มหมดโหต้องเข้าห้อง ชีวิตของเราถ้าการเป็นคริสเตียน เราต้องเชื่อฟังผู้นำผู้นำสั่งยังไงต้องไปทำอย่างนั้นการไปประกาศนำพระกิตติคุณมาให้พระเจ้าเป็นชีวิตที่พร้อมเพรียงจริงๆว่าเราอิ่มเอิบในใจว่าเราได้เข้าพระเจ้านะเฝ้าพระบิดาของเราพระเยซูเข้าเฝ้าทุกวันเป็นประจำ ทำไมพระเยซูต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าพระเยซูเชื่อฟังพระบิดาพระบิดาทำยังไงพระองค์ก็ทำตามอย่างนั้นทุกอย่างเลย พอชีวิตของเราก็ให้เอาแบบอย่างของพระเยซูเป็นแบบอย่างว่า ชีวิตของคริสเตียนเข้าเฝ้าพระเจ้าเข้าเฝ้าเดียวเพื่อเราจะทูลอะไรที่เรา สิ่งดีสิ่งไม่ดีก็แล้วแต่ฝากไว้กับพระเจ้า ชีวิตของเราก็มอบไว้กับพระเจ้าเรารักใครแล้วก็ อธิษฐานเข้าเฝ้าเดียวเป็นส่วนตัวแม่จะขอหนุนใจว่าคริสเตียนอย่าอยู่เฉยๆ เข้ามาเป็นลูกพระเจ้าออกไปทำงานของพระเจ้า ไม่ใช่ตัวเราแล้ว ทุกอย่างเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นงานของพระเจ้าที่เราต้องทำเป็นภาระของเราทุกคน และพี่น้องอยู่ที่ไหนก็อยากจะหนุนใจลูกๆทุกคนที่อยู่เชียงราย ว่าทำนะคะทำนะลูก เรา ตัวของเราเราจะดีพระเจ้าให้พระเจ้าโปรดปรานเรา ทำไมต้องเฝ้าเดี่ยว มารี เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นเข้าเฝ้าพระเยซูเป็นส่วนแต่มาทายุ่งขิงอยู่กับในครัวทำอาหาร เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เราเป็นคริสเตียน ให้พระเจ้าโปรดปรานในชีวิตของเรา เราทำความดีนะดีที่สุดเลยทำไมต้องเฝ้าเดี่ยวเพื่อจะพึ่งพาพระเจ้าแล้วได้ประโยชน์ยังไงในการเฝ้าเดี่ยวเป็นพระสิริของพระเจ้าอย่างโมเสสเข้าขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าเป็นส่วนตัวคุยกันสองต่อสองกับพระเจ้าอ่ะ แล้วก็ลงมาเนี่ยต้องใช้ผ้าคลุมพระสง่าราศีของพระเจ้าพระสิริเต็มเห็นไม่ได้ต้องเอาผ้าคลุม เราก็เป็นอย่างนั้นชีวิตของเรา ไม่ถึงโมเสสแต่เราก็มีสง่าราศีของพระเจ้าชีวิต ที่อยู่ในพระเจ้าอย่าสบาย ถึงข้าวอดก็ต้องอด ถึงข้าวกินก็ต้องกินแต่ไม่ตายพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราการเฝ้าเดี่ยวอ่ะมันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ว่า คริสเตียนเราต้องทำต้องประพฤติ การประพฤติทำดีวันนี้เราทำอะไรบ้าง เราได้เข้าพระเจ้า อย่างเราอยู่กับคุณพ่อเราที่บ้านเนี่ยเราจะออกจากบ้านมาเราจะไม่เข้าไปบอกคุณพ่อแล้วคุณพ่อวันนี้จะไปนะคุณพ่ออวยพรลูกด้วย มีอะไรก็นั่งเฝ้าพูดกับพระเจ้าเป็นส่วนตัว มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมอบไว้กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าจะดูแลรักษาชีวิตของเราของคนของเราที่เราอธิษฐานเผื่อก็ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนว่าเป็นคริสเตียนแล้ว อย่าเป็นแต่ชื่อ เป็นกำลังของโบสถ์หนึ่ง ในนั้นต้องมีเรา ที่ทำดีความทำดีไว้ ถ้าแม้ว่าเราตายจากโลกนี้ เราก็ไปอยู่กับพระเจ้าถ้าเราไม่ทำรีบทำความดีไม่เฝ้าเดี่ยว ตั้งไว้ตีสี่หรือตีสี่เป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดเลย เข้าเฝ้าพระเจ้าทุกๆวัน ถ้าหากเป็นศิษยาภิบาลไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าและโบสถ์คุณจะมีอะไรไม่มีอะไรเลยพระเจ้ามีพระเจ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ การเข้าเฝ้าพระเจ้าร้องทูลจากพระเจ้า ด้วยน้ำตายิ่งดีใหญ่พระเจ้าเห็น ชีวิตของเรา เราอยู่ในพระเจ้าไม่ใช่ชีวิตของเราละ เราเป็นคนของพระเจ้า อย่างพระเยซูเนี่ย ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคืนพระชนมาพระองค์ก็ ร้องทูลกับพระบิดาพระบิดาทำยังไงพระองค์ก็ทำอย่างนั้นพระองค์ไม่ทำนอกเหนือไปจากที่เคยเห็นพระบิดาทำ พระบิดาเป็นที่ปรึกษาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูต้องทำตาม เพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องเลียนแบบ คนที่เขาทำดี เรา วางชีวิตเก่าไว้ให้หมดทิ้งเอาชีวิตในพระเยซู เอาใหม่ตั้งต้นชีวิตใหม่ทำงานของพระเจ้า ในโบสถ์นะมีคนเก่งๆถ้าคนพระเยซู ก่อนจะขึ้นสวรรค์นะพระเยซูทำงาน สาวกดู พระเยซูทำงาน สาวกพระเยซู สาวกพระเยซูทำงานสาวกดู แล้วพระเยซู ให้สาวกทำงาน พระเยซูดู สาวกทำงานพระเยซูไว้วางใจในสาวกก่อนที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แม่จะขอหนุนใจลูกๆทุกคนว่า ชีวิตของเราเป็นคริสเตียนอย่าเป็นแต่ชื่อลูก เป็นทั้งกายและใจให้คนอื่นเขาชมว่า นี่คริสเตียนที่ไหนนะ เขาสอนมาดี ชีวิตของเราต้องได้รับการอบรมแม่ กับพวกแม่นี่ขอไปเกาหลี9 ครั้ง แล้วก็ไปเรียนรู้ของเขาแต่ดูแล้วของเราดีกว่า ไอ้หัวหน้าเซลมาถึงเรา นั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ถึง10 นาทีลุกไปแล้วถึงถุงข้าวถึงถุงน้ำไปแล้วแม่โอ้ของเราดีกว่านะของเรายังสั่งสอนคุยกันถามทุกสุข อะไรต่ออะไร แต่เขาทำเขาปุ๊บปั๊บแต่คนของเขาเต็มโบสถ์เลยจริงๆพูดง่ายคนไทยพูดยาก ไม่ค่อยเชื่อพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เขาเป็นคริสเตียนกันหมดเลยโบสถ์อาจารย์โชยงกี เราไปดูแล้วก็ให้เราไปดูแล้วก็อาจารย์ชนะช่างเฮ้ เขาสอนเรื่องกลุ่มเซลล์เราก็ไม่ได้สนใจ ทำไมไม่ฟัง บอกอาจารย์ของเราสอนมาแล้วแล้วเป็นแล้วอ่ะอย่างนั้นหรือ <laughs> แล้วเป็นแล้วแล้วทำแล้ว เขาที่ทำช้ากว่าเราแต่คนของเขามากกว่าเราคดีแม่ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนว่า ถ้าพี่น้องจะไปสร้างคริสตจักรพี่น้องต้องสร้างคนก่อน สร้างคนให้แข็งแรง ให้ใช้การได้พระเยซูมองดูแลดูมองดูสาวกว่าใช้กันได้ เก่งกล้า ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสวรรค์พระองค์ก็สร้างกลุ่มเซลล์แล้วโบสถ์ของคุณจะเจริญถ้าคุณไม่สร้างกลุ่มเซลล์กลุ่มเซลล์นี่ หัวหน้าเซลล์ตั้งเป็นที่เกรงขามของ เป็นความดีเป็นเกรงขามไม่ให้เขา มาดูถูก หัวหน้าเซลล์ต้องพูด อธิษฐานเก่งๆต้องเรียนพระคัมภีร์เก่งๆก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรียนพระคัมภีร์ ที่ท่านอาจารย์สอน ถ้าแม่ไม่ป่วยแม่ไม่ขาดหรอกเดี๋ยวนี้ก็ยังเรียนอยู่ เราต้องเรียนชีวิตอยู่เพื่อการเรียนรู้ เราไม่ใช่เรารู้เองเราเก่ง แต่เราต้องเรียนรู้ทุกคนก็ขอบคุณพระเจ้าว่า ชีวิตไม่ใช่ของเรา เป็นของพระเจ้าแล้วชีวิตเราต้องดำเนินชีวิตให้เหมือนพระเจ้าเหมือนพระเยซูพระเยซูเป็นแบบอย่างที่ดี พอทีนี้แม่ก็ ไม่พูดอะไรมากยืนนานไม่ได้ ก็วันนี้แม่ก็จะขอ พูดน้อยๆหน่อยขออวยพรพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะกลับสู่บ้าน ขอให้ ประพฤติตัวใหม่เอาใหม่ ตั้งต้นทำงานของพระเจ้าค่ะเชื่อฟังศิษยาภิบาลเชื่อฟังผู้นำเซลล์ ก็ ไม่พูดมากแล้ว ยืนนานไม่ได้ขออธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับลูกๆจะกลับบ้านวันนี้ขอพระองค์เจ้าอวยพร การกลับบ้านของเขาพระองค์เจ้าข้าให้ เขาตื่นตัวขึ้นในงานของพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะแล้วพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อให้ทำงานไม่ให้เรามาเรียกเรามาเฉยๆพระบิดาเจ้าค่ะขอทุกคนลุกขึ้นทำงานของพระเจ้ากระวี่กระวาดเช้าขึ้น ต้องเฝ้าเดี่ยวทุกวันพระบิดาเจ้าค่ะเป็นงานประจำที่เขาจะต้องทำพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน